ตอนนี้ก็เราสามารถบูตเข้าเครื่องได้แล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะให้คุณไปเนี่ยอธิบายให้ฟังนะว่าทำอะไรต่อนะครับ
โอเคครับ
ครับ
ก็ พอเรามา set up พวก Windows อะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเข้ามาที่หน้าจอของระบบนะครับ ก็ให้นึกภาพตอนนี้ Windows มันจะ clean clean เลยนะ มันจะไม่มีโปรแกรมอะไรที่เรายังไม่ได้ลงใหม่นะครับ ก็อันนี้ผมจะลงตัวโปรแกรมที่มันเกี่ยวข้องกับเฉพาะการใช้งานตัว POSPOS ของเรานะครับผม เริ่มแรกเลยเนี่ยต้องลง Chrome ก่อนเนี่ยต้องลง Google Chrome ก่อนนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ตัว Internet น่าจะเป็น Internet Explorer นะครับ เพราะว่า Windows มันไม่มี Chrome มาให้ ผมต้อง โอเค Chrome ดาวน์โหลด แล้วก็เข้า Internet Explorer นะครับ แล้วก็ Search Chrome Download เพราะว่า เราแนะนำให้ใช้ตัวเบราว์เซอร์เป็น Google Chrome ดีกว่านะครับ
ก็โอเคครับ เดี๋ยวพอดาวน์โหลดพวกโคมเสร็จก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ